โอ้ย ดูฮะ โอ้ตัวใหญ่ฮะตัวใหญ่ เนี่ยมาแล้ว พาลูกเลาะอยู่ตรงแถวพงหญ้าเนี่ยไม่ไปไหนฮะ ลูกเล็ก
ช่องจิตในสารพี ท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตาม
ครับวันนี้บรรยากาศ อากาศสบายสบายฮะอากาศดีมากเลย วันนี้เรามาดูคอกชะโดกันอีกสักหนึ่งครอกนะ ก็เป็นคอกชะโดตัวแดงๆเล็กๆนะ เนี่ยมาแล้ว แม่พามาแล้ว โอ้โห ตัวใหญ่จ้ะนะแม่ตัวใหญ่ฮะแม่ตัวใหญ่ ลูกกำลังแดงๆอยู่เลย ค่อยๆชมกันไปเรื่อยๆนะ บรรยากาศแบบนี้ก็เก็บมาฝากกันหน่อยนะ ยามเย็นๆสบายๆวันนี้ฝนไม่ตกฮะอากาศดีมาก วนกลับไปทางนู้นละ เห็นไหมลูกแดงๆไม่เยอะฮะชุดนี้ไม่ใหญ่ ไม่ใช่คอกใหญ่แต่ว่าแม่นะโอ้โห ตัวเขียวใหญ่มากๆเลยนะ เลื้อยเขียวๆอยู่ข้างล่าง นะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงของการขยายพันธุ์นะเพราะฉะนั้น ปลาวางไข่จะเยอะมากนะ เขาก็จะเลือกวางตอนที่ น้ำท่าอุดมสมบูรณ์นะ เพราะถ้า ตอนแรงๆเขาก็จะไม่วางฮะ ไม่รู้จะให้ลูกกินอะไรนะแต่ช่วงนี้ถือว่า อาหารอุดมสมบูรณ์แน่ๆ นี่ฮะ ตอนนี้ก็ยังวนๆอยู่ในพงหญ้าโอ้โหเห็นไหมฮะ นะ นั่นนะ เขียวๆอยู่ข้างล่าง ออกจากพงหญ้าตรงนั้นสักที นะ เราจะมาดูแม่กันจะๆเลย ก็ถือว่าแม่ไซส์ใหญ่นะเนี่ย ชุดนี้ แทบทั้งนั้นเลยฮะนะเดี๋ยวนี้ มีแต่แม่ชุดไซส์ใหญ่ๆ นี่ เนี่ยโชว์ให้เห็นเลยว่า ใหญ่จริงๆใหญ่จริงๆไม่ใช่ใหญ่เล่นๆนี่ แต่ ไซส์นี้ก็น่าจะประมาณสัก 5-6 โลนะ ไม่น่าเกินนั้น ว้าวเจออะไรเข้า เนี่ย คงเจอศัตรู อ่ะ ครับผมสำหรับคลิปนี้น้าเล็กก็เก็บมาฝากกันนะ คนที่ชอบปลาชะโดนะจะได้ดู คอกปลาชะโดให้หายเหงากัน ครับผมขอบคุณครับที่ติดตามรับชมช่องกิตนัยสารพีชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันนะผม อย่าลืมกดติดตามน้าเล็กนะครับผมสวัสดีครับ